สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำของหวานเงาะลอยแก้ว หวานหวานเย็นเย็นทานแล้วชื่นใจสุดๆ วันนี้ใช้เงาะอยู่ 2 กิโลกรัม เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก 2-3 รอบนะคะ ล้างน้ำเงาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ เตรียมมีดไว้สำหรับกว้าน เราก็จะมาทำการกว้านเงาะกันเลย ตัดหัวท้ายทิ้งเลยค่ะ ทำวิธีนี้เราไม่ต้องจับเนื้อเงาะ เนื้อเงาะจะได้ไม่ช้ำด้วยนะคะ พอเราเฉือนหัวท้ายเงาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาปลายแหลมของมีดเซาะหรือวนไปรอบๆเมล็ด พอวนจนได้รอบเมล็ดแล้วเราก็กลับพลิกไปอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ พอเรากว้านเงาะรอบเมล็ดทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อย เราก็เอามีดปลายแหลมดันเมล็ดออก เขาจะออกโดยง่ายเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาปลายมีดดันเปลือกออก แล้วก็จะได้เนื้อเงาะสวยๆแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องจับเนื้อเงาะเลยนะคะ ได้มาแล้วค่ะเนื้อเงาะสวยๆ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ เอาเนื้อเงาะมาล้างน้ำทำความสะอาดสัก 2-3 รอบนะคะ ล้างเบาๆค่ะ ไม่ต้องแรงมาก แค่แขว่งๆผ่านๆน้ำก็พอ เขาจะมีเศษพวกขนเงาะอะไรติดอยู่ เขาจะได้ออก ล้างเสร็จเรียบร้อยก็ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำเปล่า 1000 ml ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วก็เบาไฟลดเป็นไฟอ่อนลง ใส่น้ำตาลทราย 200 กรัม ใครจะใส่เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีก็ได้นะคะ ทำแบบนี้จะทำให้น้ำเงาะเขามีความใสไม่ขุ่นนะคะ พอใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราก็คนให้น้ำตาลทรายเขาละลาย เนี่ยพอน้ำตาลทรายเขาละลายดีแล้ว มีกลิ่นหอมของใบเตย เราก็ใส่เนื้อเงาะลงไปได้เลยค่ะ เอาเนื้อเงาะมาผ่านความร้อนเขาจะได้ไม่เสียง่ายนะคะ ใส่เนื้อเงาะลงไปต้มไม่นานนะคะ พอเขาเดือดปุดๆก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ชิมความหวานตามที่เราชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดเตา พอเงาะที่เราทำเย็นตัวดีแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นได้เลย เวลาทานใครอาจจะเอาน้ำแข็งใส่นิดหน่อยก็ได้ แต่สูตรนี้ทำหวานกำลังพอดีไม่หวานมากนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ